สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร พระราชทานพระราชวโรกาสให้ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติในฐานะประธานรัฐสภาเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลอัญเชิญเสด็จขึ้นทรงราชย์เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบหกนาทีวันนี้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้พลเอกเปรมติณสูลานนท์ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์นายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและนายวีรพลตั้งสุวรรณประธานศาลฎีกาเฝ้าทูลละอองพระบาท โอกาสนี้นายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติกราบบังคมทูลอัญเชิญองค์พระราชทายาทเสด็จขึ้นทรงราชย์เป็นพระมหากษัตริย์สืบราชสันตติวงศ์
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า นายพรเพชรวิชิตชลชัย ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ทำหน้าที่ประธานรัฐสภา ขอพระราชทานพระราชวโรกาส กราบบังคมทูล ในนามของปวงชนชาวไทยว่า โดยที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตราธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์สยามบินทราธิราช บรมนาถบพิตร ได้เสด็จสวรรคต เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสองนาที โดยที่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มาตรา สอง วรรคสอง ประกอบกับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา ยี่สิบสาม วรรคหนึ่ง ได้บัญญัติเรื่องการสืบราชสันตติวงศ์ว่า ในกรณีที่ราชบัลลังก์หากว่างลง และเป็นกรณีที่พระมหากษัตริย์ ได้ทรงแต่งตั้งพระราชทายาทไว้ ตามกฎมณเฑียรบาลว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์ พระพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด แล้ว ให้คณะรัฐมนตรีแจ้งให้ประธานรัฐสภาทราบ และให้ประธานรัฐสภาเรียกประชุมรัฐสภาเพื่อรับทราบ และให้ประธานรัฐสภาอัญเชิญองค์พระราชทายาทขึ้นทรงราชย์ เป็นพระมหากษัตริย์สืบไป และให้ประธานรัฐสภาประกาศให้ประชาชนทราบ บัดนี้คณะรัฐมนตรีได้แจ้งให้ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติซึ่งทำหน้าที่ประธานรัฐสภาตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญทราบ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตราธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์สยามมินทราธิราช บรมนาถบพิตรได้ทรงแต่งตั้ง สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมารเป็นพระราชทายาทไว้ตามกฎมณเฑียรบาล ว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์พระพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด แล้ว ข้าพระพุทธเจ้าได้ดำเนินการเรียกประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติเพื่อรับทราบในคราวประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติครั้งที่ เจ็ดสิบหกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นพิเศษ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และสภานิติบัญญัติแห่งชาติได้รับทราบการแต่งตั้งพระราชทายาทแล้ว ข้าพระพุทธเจ้า ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ทำหน้าที่ประธานรัฐสภาในนามของปวงชนชาวไทย จึงขอพระราชทานอัญเชิญใต้ฝ่าละอองพระบาท ขึ้นทรงราชย์เป็นพระมหากษัตริย์สืบราชสันตติวงศ์สืบไปเพื่อให้เป็นไปตามบทบัญญัติของกฎมนเทียนบาน ว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์พระพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด และรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ฉบับชั่วคราวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มาตรา สอง วรรคสอง ประกอบกับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา ยี่สิบสาม วรรคหนึ่ง ตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ควรไม่ควรแล้วแต่จะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายพรเพชรวิชิตชลชัย ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ในการนี้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมารมีพระราชดำรัสตอบรับการขึ้นทรงราชย์
ตามที่ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ปฏิบัติหน้าที่ประธานรัฐสภา ได้กล่าวในนามของ ปวงชนชาวไทย เชิญข้าพเจ้า ขึ้นครองราชย์ <coughs> เป็นพระมหากษัตริย์ ว่าเป็นไปตามพระราชประสงค์ ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร และเป็นไปตาม บทบัญญัติของกฎมณเฑียรบาล ว่าด้วยการ สืบราชสันติวงศ์ กับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนั้น ข้าพเจ้าขอตอบรับเพื่อสนองพระราชปณิธาน และเพื่อประโยชน์ของประชาชนชาวไทยทั้งปวง
จากนั้นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบประทับราบณพระสุจนีหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงกราบถวายบังคมและทรงเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพ ทรงกราบราบ พลเอกเปรมติณสูลานนท์กราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคล จากนั้นมีพระราชปฏิสันถานกับคณะผู้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท บัดนี้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงรับการกราบบังคมทูลอัญเชิญเสด็จขึ้นทรงราชย์สืบราชสันตติวงศ์เป็นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบแล้ว จากนี้ขอเชิญติดตามการประกาศจากประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติการประกาศจากนายกรัฐมนตรีและประกาศสำนักพระราชวัง
โดยที่ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ได้เสด็จสวรรคตแล้ว เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบห้านาฬิกา ห้าสิบสองนาที รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ฉบับชั่วคราว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มาตราสอง วรรคสอง ประกอบกับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา ยี่สิบสาม วรรคหนึ่ง ได้บัญญัติเรื่อง การสืบราชสันตติวงศ์ว่า ในกรณีที่ราชบัลลังก์หากว่างลง และเป็นกรณีที่พระมหากษัตริย์ได้ทรงแต่งตั้งพระราชทายาทไว้ ตามกฎมนเทียนบาน ว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์ พระพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด แล้ว ให้คณะรัฐมนตรี แจ้งให้ประธานรัฐสภาทราบ และให้ประธานรัฐสภา เรียกประชุมรัฐสภาเพื่อรับทราบ และให้ประธานรัฐสภา อัญเชิญองค์พระราชทายาท ขึ้นทรงราชย์เป็นพระมหากษัตริย์สืบไป แล้วให้ประธานรัฐสภา ประกาศให้ประชาชนทราบ โดยที่ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร ได้ทรงแต่งตั้ง สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามกุฎราชกุมาร เป็นพระราชทายาทไว้ ตามกฎมนเทียนบาน ว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์พระพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด แล้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยสิบห้า สภานิติบัญญัติแห่งชาติ ทำหน้าที่รัฐสภาตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ฉบับชั่วคราว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้รับทราบกรณีสวรรคตดังกล่าว ด้วยความโทมนัสยิ่ง โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สภานิติบัญญัติแห่งชาติ ได้มีการประชุม เพื่อรับทราบ การแต่งตั้งพระราชทายาท และประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ทำหน้าที่ประธานรัฐสภา ได้นำความกราบบังคมทูล อัญเชิญ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามกุฎราชกุมาร ขึ้นทรงราชเป็นพระมหากษัตริย์ ตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ฉบับชั่วคราว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มาตราสอง วรรคสอง ประกอบกับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา ยี่สิบสาม วรรคหนึ่ง จึงขอประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกันว่า สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามกุฎราชกุมาร ได้ขึ้นทรงราช เป็นพระมหากษัตริย์ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นไป ประกาศณวันที่หนึ่ง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
พี่น้องประชาชนชาวไทยที่เคารพ รัฐบาลขอประกาศให้ประชาชนชาวไทย ทั้งที่อยู่ในราชอาณาจักรและในต่างประเทศทั่วโลก ทราบทั่วกันว่าบัดนี้ประเทศไทย มีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ใหม่แล้ว ตามคำกราบบังคมทูลอัญเชิญขึ้นทรงราชย์ ของประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ทำหน้าที่ประธานรัฐสภาณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต โดยมีผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์นายกรัฐมนตรีและประธานศาลฎีการ่วมเป็นสักขีในพิธีประวัติศาสตร์นี้ และทรงพระกรุณารับคำกราบบังคมทูลอัญเชิญดังที่ต่อมาได้มีประกาศสภานิติบัญญัติแห่งชาติเพื่อแจ้งประชาชนแล้ว การดำเนินการดังกล่าวเป็นไปตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยกฎมนเทียนบาน ว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์และโบราณราชประเพณีทุกประการ ทั้งสนองพระราชดำริสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ที่พระราชทานไว้ตั้งแต่แรกว่า ในระหว่างที่พระองค์เองและประชาชนกำลังทุกโศกอย่างใหญ่หลวงจากการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศยังไม่ควรดำเนินการเรื่องการสืบราชสมบัติทันทีในขณะนั้น หากแต่ควรรอจนการบำเพ็ญพระราชกุศล และการเปิดโอกาสให้ประชาชนได้เข้าไปถวายบังคมพระบรมศพผ่านพ้นไปสักระยะหนึ่งซึ่งบัดนี้ถึงเวลาการบำเพ็ญพระราชกุศลปัญญาสมวานคือครบห้าสิบวัน และประชาชนได้มีโอกาสเข้าถวายบังคมพระบรมศพแล้วนับล้านคน จึงขอพระราชทานพระราชานุญาตดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป อันหนึ่งเพื่อให้เป็นไปตามโบราณราชประเพณีโดยไม่ขัดต่อกฎหมาย ทั้งยังสอดคล้องกับคตินิยมในนานาประเทศที่ว่า ราชอาณาจักรย่อมไม่ว่างเว้นขาดตอนจากการมีพระมหากษัตริย์ดังนั้นการเริ่มรัชกาลใหม่จึงมีผลต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นไปณ บัดนี้ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมารที่ทรงสถิตอยู่ในพระราชสถานะองค์พระราชทายาทมาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า นับเป็นเวลาถึง สี่สิบสี่ ปี จึงทรงเป็นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์และทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจตามรัฐธรรมนูญทุกประการ ส่วนการจะดำเนินการต่อไปเพื่อเป็นไปตามโบราณราชขัตติยประเพณีที่เรียกว่าพระราชพิธีบรมราชาภิเษกนั้น ย่อมขึ้นอยู่กับพระราชวินิจฉัยซึ่งมีพระราชดำริแล้วว่าควรดำเนินการเมื่อเสร็จสิ้นการพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศแล้ว พี่น้องประชาชนทั้งหลายด้วยศาสตร์พระราชาเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนหรือแนวทางที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า ผู้ทรงเป็นสมเด็จพระบรมชนกนาถได้ทรงวางไว้แล้วตลอดเวลา เจ็ดสิบ ปีจะเป็นรากฐานอันแข็งแกร่ง เมื่อประกอบเข้ากับความศรัทธาเชื่อมั่น และสัตยาธิษฐานที่มหาชนชาวสยามทุกรูปทุกนามพร้อมใจกันเปล่งวาจามาตั้งแต่วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และมากล่าวย้ำพร้อมกันอย่างเป็นทางการอีกครั้งเมื่อเช้าวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้ว่า จะทำดีเพื่อพ่อจะจดจำคำของพ่อจะขอเป็นข้ารองพระบาททุกชาติไป จะสืบสานพระบรมราชปณิธานคิดดีพูดดีทำดีซื่อสัตย์สุจริตรู้รักสามัคคีและจะอยู่อย่างพอเพียง รัฐบาลเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นดุจปราการอันมั่นคงบนพื้นฐานอันแข็งแกร่งประการสำคัญคือ ด้วยพระบรมเดชานุภาพของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ใหม่ทุกอย่างจะดำเนินไปได้ด้วยดีท่ามกลางความเพียรอันบริสุทธิ์ของเราทั้งหลาย สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ใหม่ ทรงเป็นพระราชทายาทที่รับความไว้วางพระราชหฤทัยจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาและมีโอกาสโดยเสด็จพระราชดำเนินไปทรงงานในที่ต่างๆมากว่า สี่สิบสี่ ปี บัดนี้ทรงเป็นพระประมุขเป็นศูนย์รวมใจไทยทั้งชาติสืบสนองพระองค์สมเด็จพระบรมชนกนาถ ทรงเจริญรอยพระยุคลบาทของสมเด็จพระบรมราชบุพการีทั้งสองพระองค์คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่ได้ทรงกระทำบำเพ็ญมาแล้วอย่างบริสุทธิ์บริบูรณ์ ดังนั้นแม้เราต่างก็รู้ว่าการพลัดพรากจากสิ่งที่รักและเคารพย่อมเป็นทุกข์แม้การสูญเสียความวิปโยคจะเป็นวิกฤตที่ไม่อาจปฏิเสธได้ แต่เราทั้งหลายควรใช้วิกฤตนี้ให้เป็นโอกาสแปลงความทุกโศกให้เป็นพลังของแผ่นดินพลังที่แม้จะไม่มีพระผู้เป็นพลังของแผ่นดินทางพระรูปกายอยู่คุ้มเกล้าคุ้มกระหม่อมแต่พลังของแผ่นดินยังจะมีอยู่ต่อไป ด้วยพลังแห่งความศรัทธาเชื่อมั่น ในพระบรมราชปณิธานและศาสตร์พระราชาของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชโดยมีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ใหม่ พระบรมราชปิโยรสเป็นผู้นำแทนพระองค์ พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งหลาย ขอให้เราทุกคนจงร่วมกันตั้งจิตอธิษฐาน ขอพระบรมเดชานุภาพแห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้ามีพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระปิยมหากษัตริย์นักพัฒนาเป็นอาทิ ได้โปรดอภิบาลรักษาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ใหม่ให้ทรงพระเจริญสถิตเป็นมิ่งขวัญปกเกล้าปกกระหม่อมอาณาประชาราษฎร์ชาวไทยและประเทศไทยให้สามารถพัฒนาจนประสบความสำเร็จบังเกิดความเจริญรุ่งเรืองมีสันติสุขและความสามัคคีปรองดองสมดังพระราชปณิธานปรารถนาภายใต้การปกครองแบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตราบกาลนานเทอญ
ประกาศ เฉลิมพระปรมาภิไธยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูร มีพระราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า โดยที่ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ได้มีประกาศเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ว่า พระมหากษัตริย์ได้ทรงแต่งตั้งพระราชทายาทไว้แล้วตามกฎมนเทียนบาน ว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์พระพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด จึงได้มีการประชุมเพื่อรับทราบ และได้กราบบังคมทูลอัญเชิญพระราชทายาท โดยประกาศให้ทราบทั่วกันว่า สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมาร ได้ขึ้นทรงราชสืบราชสันตติวงศ์เป็นพระมหากษัตริย์แล้วนั้น ทรงพระราชดำริว่า ในระหว่างที่ประชาชน ยังมิได้ถวายพระปรมาภิไธย เนื่องในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษก อันจะพึงมีต่อไป ตามพระราชประเพณี เป็นการสมควร ที่จะเฉลิมพระปรมาภิไธยเป็นการชั่วคราว เพื่อความสะดวกในการเรียกขานพระนาม จึงมีพระราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เฉลิมพระปรมาภิไธยว่า สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูร ประกาศณวันที่หนึ่งธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นปีที่หนึ่งในรัชกาลปัจจุบัน ผู้รับสนองพระราชโองการ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี